ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำตะกร้านะคะ ตะกร้าก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ตะกร้าไซส์ใหญ่นะ อุปกรณ์ของเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ สายวัดแล้วก็เส้นพลาสติกนะคะ เส้นพลาสติกของเราจะมีสามชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งชุดที่สองและชุดที่สามนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ตัดความยาวนะคะหนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะคะจำนวนสิบเก้าเส้นนะคะ ชุดที่สองก็หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ความยาวนะ แล้วก็สิบเก้าเส้นเหมือนกันค่ะ ชุดที่สามนะคะ ชุดสุดท้าย ชุดนี้นะคะยี่สิบเอ็ดเส้นนะคะ ความยาวหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ ชุดสุด ชุดนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะมาขึ้นชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองก่อนนะคะ นี่ ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองนะคะ อันนี้เท่ากันนะคะ ทั้งสองชุดก็คือสิบเก้าเส้น แล้วก็จะเอามัดไหนก็ได้นะคะ มากระจายเส้นออกนะคะ อันนี้เราจะแบบนั่งทำกับพื้นนะคะ ทุกคน นะคะ อ่าสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ กระจายเส้นออกแบบนี้นะทุกคน นี่ จากนั้นก็นำชุดที่สองนะคะ ดึงหนังยางออกนะคะ แล้วก็มา สอดค่ะ เราจะยกเส้นที่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบ สิบแปดนะคะ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ จากนั้นเราก็มายกเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม เส้นที่ห้า แบบนี้ค่ะ สลับกันไปนะคะ เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า นะคะ ยกขึ้นมาแล้วก็สอดเส้นเข้าไป ก็จะได้เป็นลายขัดแบบนี้นะคะ ทุกคนได้เป็นลายขัดหรือยัง ก็จะได้เป็นลายขัดแบบนี้ นี่แล้วเลื่อนขึ้นไปอีกอย่าให้มันอยู่ติดกับหนังยางมาก นะคะ จากนั้นเราก็จะสานแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จน ครบทั้งสิบเก้าเส้นของชุดที่สองเลยนะ อ่ะ เริ่มไปเลยนะคะ เราจะยกขึ้นแบบนี้นะคะ จะยกเส้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ ขึ้นมาแล้วก็สอดเส้นเข้าไป แบบนี้ อ่ะ จากนั้นเราก็จะยกเส้นที่อยู่ ข้างล่างขึ้นมาอีกแบบนี้ สอดเส้นเข้าไป ปลายเส้นนะคะที่เราเหลือไว้นะคะ ให้เท่ากันนะคะ ดึงดึงให้ปลายเส้นเขาเหลือ เท่ากันนะคะ ก็จัดลงมาแล้วก็ สานไปอีกแบบนี้เรื่อยๆเลย ก็ ยังห่างๆอยู่เห็นไหมคะ เราจะยังไม่ดึงยังไม่จัดนะ ก็จะยังห่างๆอยู่แบบนี้นะคะ แสงอาจจะมีวูบวาบวูบวาบบ้างนะคะ ต้องขออภัยเนาะ เพราะว่า แสงอาจจะไม่พอนะคะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อเส้นพลาสติกก็ โทรติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะ Facebook แฟนเพจนะคะ เพจก็จะเป็น ตะกร้าสานบ้านนาเหมือนกันนะคะ เพจ เพจนี้จะเป็นกระเป๋าสานนะคะ กระเป๋าสานเส้นพลาสติกนะคะ ส่วน Facebook จะเป็นตะกร้าสานบ้านนานะ เราก็จะสานให้เสร็จนะคะ ทั้งสิบเก้าเส้น อันนี้ก็ครบทั้งสิบเก้าเส้นแล้วนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ชุดแรกที่เรายังไม่ดึงหนังยางออกนะคะ แล้วก็สานเสร็จแล้วเราก็ดึงหนังยางออกได้เลยนะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็จะจัดเส้นนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพามาเก็บนะคะ เราก็จะ นี่นะคะ นี่ จัดเส้นให้เขาเข้า ชิดๆกันแบบนี้นะคะ นี่ ก็ไม่ก็ไม่ใช่ว่าจะชิดมากนะคะ ก็ ยังเป็นรูอยู่แบบนี้นะคะ ไม่ต้องชิดมากนะคะ เพราะว่าเราสานไปแต่ละด้านเราก็จะดึงไปด้วยทุกรอบอยู่แล้วนะคะ ทุกด้านอยู่แล้ว เขาก็จะชิดเข้าเองนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือก้นตะกร้าของเราที่ได้นะคะ จากนั้นเราก็วัดดูนะคะ วัดเส้นนะคะ เราจะวัดจากเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราสานเสร็จแล้วมาหาปลายเส้นเนาะว่า เหลือความยาวเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ยี่สิบ ด้านนี้ยี่สิบแปดเซน เอ้ยสี่สิบแปดนะคะ ด้านนี้สี่สิบหกนะคะ สี่สิบหก ด้านนี้ สี่สิบสองนะคะ ส่วนด้านนี้สี่สิบเจ็ดนะคะ ด้านนี้สั้นนะคะ ทุกคนด้านนี้สั้นด้านนี้ยาว เราก็จะเลื่อนมาแบบนี้นะคะ วิธีการเลื่อน เราต้องเลื่อนให้ก้นเขาอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ เราก็จะเลื่อนมาแบบนี้ จากนั้นเราก็จะวัดดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าได้ความยาวเท่าไหร่แล้ว อันนี้ได้สี่สิบห้านะคะ อันนี้ได้สี่สิบห้าพอดี อันนี้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด อันนี้ได้สี่สิบหกอ่าโอเคไม่เป็นไรได้ ก็ยังถือว่าได้ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการล็อกเส้นนะคะ วิธีการล็อกเส้นเราจะล็อกมุมนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ นี่เราจะล็อกนะคะ เส้น เส้นที่เราล็อกก็คือเส้นที่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะมาล็อกกับเส้นตัวนี้นะคะ นี่ นี่เส้นที่อยู่ด้านล่างแบบนี้ เอาเส้นที่อยู่ริมริมริมเลยนะคะ นี่ริมสุด ก็คือแต่ละด้านมันจะอีกด้านหนึ่งมันจะอยู่ตรงเส้นที่สองอีกด้านหนึ่งมันจะอยู่ตรงเส้นที่สามนะคะ นับมาแบบนี้ นะคะ นี่ ด้านที่อยู่มุมสุดนั่นเองนะคะ เราจะล็อกไว้เลยทั้งสี่ด้านนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นหลุดหรือไหลออกนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ล็อกเส้นไว้ จะทำให้เวลาเรายกขยับเขยื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เส้นเขาก็จะไหลออกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะทำให้ก้นตะกร้าเราไม่ได้ทรงนะคะ ไม่สวยงามเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขั้นตอนการล็อกเส้นนี่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องไปเปลืองนะคะอ่าสกอตเทปหรืออะไรมาแปะเนาะ เราก็ล็อกแบบนี้เลย เนี่ยล็อกแบบนี้เขาก็อยู่แล้วนะคะ อยู่แล้ว จากนั้นเราก็นำเส้นนะคะคะ ชุดที่สามนะคะ นี่มาแล้วก็ดึงหนังยางออกนะคะ ชุดที่สามนะคะ เราจะใช้เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ขั้นแรกนะคะ สีฟ้าอ่อนประมาณสอง สี่ หก เจ็ดนะคะเจ็ดเส้นนะคะ สีฟ้าอ่อนเจ็ดเส้น อันนี้เราจะเรียกว่าลายขาวม้านะคะ ลายผ้าขาวม้าสีฟ้าเนาะ จากนั้นก็เป็นสีสีฟ้าเข้มกับสีขาวสลับกันแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ สลับกันเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ก้นเราจะเป็นก้นสีฟ้า ล้วนนะคะ จากนั้นนะคะ วิธีขึ้นนะคะ ชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามของเราจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่คือด้านด้านนี้นะคะ ด้านด้านยาวทั้งหมด นี่คือด้านนี้นะคะ เราจะไม่ได้ขึ้นตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เราจะขึ้นเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่ เห็นไหม เพราะเราถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ก็คือว่าตอนที่เราช่วงรอยต่อนะคะ มันจะอยู่ตรงช่วงช่วงกึ่งกลางประมาณนี้ มันจะทำให้เราดึงง่ายนะคะ เพราะว่าวิธีดึงนะคะ ขั้นตอนการดึงขั้นสุดท้าย เราจะต้องดึงเส้นด้านนี้ด้วยที่อยู่ด้านใน เส้นที่เหลือไว้นิดนึงเนี่ยจะอยู่ด้านใน เราจะได้ดึงด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าไปอยู่ตรงมุมนะคะ มันจะทำให้เราดึงยากนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโค้งเนาะ มันจะดึงยากแล้วมันจะไม่ได้ทรง มันจะป่องนะคะ แล้วก็มันจะทำให้ขอบด้านนี้สูงนะคะ อ่ะ เราจะสานไปแบบนี้ ก็คือเราจะสานเป็นลายขัดเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือเส้นที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ยกขึ้นมา แล้วก็สอดเส้นชุดที่สามเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ก็สานให้เสร็จทั้ง ยี่สิบเอ็ด เส้นไปเลยนะคะ เนี่ยเจ็ดเส้นนะคะ สีฟ้าล้วนเจ็ดเส้นไปแล้วนะคะ จากนี้ก็จะเป็นสีฟ้าเข้ม แล้วก็สีขาวนะคะ สลับกันไป สลับกันไปฟ้าเข้มขาว ฟ้าเข้มขาวนะคะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ ดูเขาจะเอียงๆไปด้านนู้น แล้วก็จับให้เขากลับคืนมาแบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือเราสานเสร็จนะคะ สานครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการล็อกเส้นเหมือนเดิมนะคะ เราจะล็อกตรงเส้นที่สองนะคะ คือตรงนี้นะคะ นี่ จากนั้นเราก็ล็อกเส้นตัวนี้ด้วยนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ อันนี้จะเรียกว่าเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เราจะล็อกไว้ทุกเส้นเลย แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะล็อกไว้ทุกเส้นเลยนะคะทำไมเราถึงล็อก ที่เราล็อกก็คือตะกร้าเราจะได้ได้ทรงนะคะ ถ้าเราไม่ล็อกนะคะ เส้นด้านบนเขาก็จะเลื่อน เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ตะกร้าเราไม่ได้ทรงนะคะ ไม่สวยนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะล็อกตรงกึ่งกลางไว้ด้วยนิดนึง นี่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มสานเลยนะคะ วิธีการสานมือซ้ายเราจะจับด้านบนแบบนี้ไว้นะคะ ก็คือเราถนัดขวานะทุกคนอันนี้คือเราถนัดขวาแล้วเราก็จะสานด้านขวานะคะ มือซ้ายเราก็จะจับไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็มือขวานะคะ เราก็ทำการสานนะคะ นี่ ก็คือใช้นิ้วกลางในการเขี่ยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ง่ายๆ ด้านบนเราก็แค่ประคองไว้แค่นั้นนะคะ ประคองเส้นไว้แค่นี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเส้นที่ล็อกนะคะเราอย่าลืมนะคะดึงออกมาแล้วก็สานเหมือนเดิม ค่ะ อ่ะเราจะไปดูวิธีการขึ้นนะคะมุมด้านต่อไปเราจะทำยังไงมาดูกันนะคะ นี่ วิธีขึ้นมุมต่อไปนะคะให้เราไล่ดูเส้นนะคะ นี่อันนี้คือเส้นแรกเนาะนี่ เราก็จับมา บางคนอาจจะมีการหลงหลงได้นะคะหลงเส้นได้นะคะ แล้วก็สานขึ้นไปเลยค่ะนี่ เห็นไหม เราต้องไล่ดูเส้นให้ดีๆนะคะว่าอันไหนเป็นของชุดไหนนะคะ เราจะไล่ตั้งแต่ก้นเห็นไหม ชุดเส้นเส้นนี้เป็นเส้นสานนะคะชุดที่สามเราก็มาเอาตรงนี้นะคะนะโอเคไหมเราจับถูกเส้นไหม โอเคนะคะ อ่ะเส้นต่อไปนะคะเราก็จะสานขึ้นไปแบบนี้อีกเรื่อยๆเลย เส้นที่เราล็อกไว้เราก็ดึงออกมาแล้วก็นำไปสานเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจเส้นพลาสติกนะคะไปลองทำดูนะคะไซส์นี้นะคะหนึ่งกิโลก็จะได้ประมาณสองใบนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่อยู่นะ ประมาณสองใบก็จะยังเหลือไว้ทำไซส์เล็กอีกน่าจะได้นะ ช่องการช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หกนะคะ add ไลน์มาได้นะคะ add ไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค้นหาตามเบอร์นะคะทุกคนไม่มี ไอ ดี นะคะทุกคน ไม่มี ไอ ดี ไลน์ค่ะค้นหาตามเบอร์โทรได้เลย แล้วก็หรือใครจะไปดูผลงานนะคะใน Facebook ก็ได้นะคะ Facebook ตะกร้าสานบ้านนาพิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ เราก็จะสานตัวนี้นะคะให้เสร็จนะคะด้านนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมล็อกเส้นด้านบนไว้ด้วยนะคะทุกคน ล็อกล็อกไปเลยทุกเส้นแบบนี้ ไล่ล็อกไปเลยนะคะ นี่ อันนี้คือเราสานเสร็จด้านนี้แล้วนะคะเราก็จะไล่ล็อกเส้นนะคะ เราจะล็อกเส้นด้านนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า เราจะมาจัด เส้นนะคะ วิธีการจัดเส้นถ้าเราไม่ล็อกนะคะเส้นเขาก็จะไหลออกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมาจัดมุมแรกนะคะนี่ มุมแรกแล้วก็จะดึงนะคะดึงจากเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ดึงไปแบบนี้ เห็นไหมทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็จะไล่ดึงไปทีละเส้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วก็จะไล่ดึง จากเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดแบบนี้ สานไม่นานนะคะแต่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการดึงนานนะคะพอเราดึงด้านข้างด้านนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูตรงมุมนะคะ เนี่ยมุมเขายังไม่สวยนะคะ เราจะดึง เส้นมุมด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าที่เราไม่จัดก้นให้มัน ถี่ชิดมากนะคะเพราะว่า เราก็ได้ดึงไล่แบบนี้ทุกเส้นอยู่แล้วเห็นไหมคะนี่ เราก็จะไล่ดึงแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก้นเขาก็จะชิดเข้าไปเองเลยนะคะนี่ จากนั้นพอเราดึงได้สักประมาณนึงแล้วนะคะ กะว่าเขาได้ส่งแล้วเราก็จะมาสานด้านต่อไปกันเลยนะคะ วิธีสานด้านต่อไปก็คือนะคะ ดึงเส้นตัวนี้ออก แล้วก็ เริ่มด้านต่อไปเลย นะคะวิธีขึ้นมุมก็เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ไล่ดูเส้นให้ดีนะคะอย่าจับผิดเส้นนะทุกคน จับผิดเส้นคือได้รื้อใหม่หมดเลยนะคะ ดูเส้นให้ดีๆบางทีเอาเส้นชุดที่สามมาเป็นเส้น มาเป็นเส้นสานเส้นก้นก็มี นะคะเราก็จะสานแบบนี้นะคะไปจนเสร็จด้านนี้เลยแล้วก็ทำการดึงเหมือนเดิมนะคะดึงแล้วก็จัดเหมือนเดิมเหมือนมุมแรกที่เราดึงเลยนะคะ จนครบทั้งสามมุมเลยนะคะมุมที่หนึ่งนะคะมุมที่สองมุมที่สามนะคะเราจะทำเหมือนกันนะคะ ก็คือสานไปจนเสร็จแล้วก็ดึงนะคะ อันนี้คือเราสานมาครบเสร็จทุกมุมทุกด้านแล้วนะคะคือเราไล่สานสานมาแล้วก็ดึงมาทีละมุมทีละด้านนะคะจนมาถึงมุมนี้นะคะมุมสุดท้ายคือมุมนี้เราจะยังไม่ดึงนะคะเราจะเก็บเส้นก่อน วิธีการเก็บเส้นเราก็จะตัดปลายเส้นให้เขาโค้งๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเก็บ จะสอดเก็บง่ายนะคะ ตัดเก็บปลายเส้นให้เขาโค้งๆแบบนี้นะคะ ก็จะสอดง่ายนะคะไม่ทำให้เส้นนะคะฉีกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ สานต่อเส้นเลยนะคะ วิธีการก็คือจะไล่เก็บตั้งแต่ด้านล่างนะคะ เก็บด้านล่างขึ้นมาหาด้านบนเหมือนเดิม สอดเก็บไปสักสองช่องแบบนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งสอดไปลึกมากนะคะ ถ้าสอดไปลึกมากก็จะดึงยากนะคะ มันจะแน่นแล้วเนาะ ดึง ดึงยาก ค่อนข้างที่จะดึงยาก สอดแบบนี้นะคะ สอดเก็บไปสักสองช่องนะคะนี่ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะไล่สอดเก็บเรื่อยๆนะคะ จนถึงอ่าเส้นสุดท้ายด้านบนเลย หลังจากที่เราสอดเก็บครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ จนถึงด้านบน จากนั้นเราก็จะ ถึงจะมาไล่ดึงนะคะ วิธีการดึงคือดึงจากด้านข้างก่อนนะคะ คือดึงเส้นด้านข้างก่อนคือตัวนี้ ดึงแล้วก็จะดึงจากด้านล่างสุดขึ้นไปหาด้านบนสุดเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย เราก็จะไล่ดึงไปทีละเส้นแบบนี้นะคะ จัดไปทีละเส้น ก็จะเน้นดึงหลายๆรอบนะคะ จัดหลายๆรอบจนกว่าเขาจะได้ทรงนะคะ ค่อยๆจัดค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะคะ จัดด้านนี้จากนั้นก็ดึงนะคะ เห็นไหมก้นก้นเขายังไม่ยังไม่ชิดมากนะคะ เราจะดึงเส้นตัวนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบน ดึงเส้นด้านข้างแล้ว จากนั้นเราก็ดึงเส้นด้านบนนะคะ ดึงแล้วก็จะได้ไล่ดึงไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่ เส้นที่เราล็อกไว้เราก็ดึงเสร็จแล้วเราก็จะล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ ดึงด้านนั้นแล้วเราก็จะมาดึงด้านนี้บ้างนะคะ ไล่ดึงไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ แล้วก้นเขาก็จะเข้าชิด ชิดของเขาเองเลยนะคะ หลังจากที่เราตอนแรกก้นเขาจะห่างๆใช่ไหมที่เราขึ้นก้นตอนแรก ตอนนี้ก็ชิดมิดชิดหมดแล้วนะคะ ไม่มีร่องไม่มีรูเลยนะ เห็นไหม มันก็จะ เข้าไปเองเลยนะคะ ก็จะทำให้สวยงาม ก้นตะกร้าเราสวยงาม นะคะ จากนั้นเราก็จะไล่ดึงนะคะ ทีนี้เราก็จะวัด วัดขอบแต่ละด้านนะคะ ให้เท่ากันเนาะ วัดจากเส้นที่อยู่มุมสุดนะคะ ด้านนี้ยังกว้างอยู่นะคะได้สามสิบเซนเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ดึงเข้าอีกทีหนึ่งนะคะ ด้านนี้ได้ยี่สิบเจ็ดนะคะทุกคน ด้านนี้ได้ยี่สิบแปดนะคะปกติจะได้ยี่สิบแปด ด้านนี้ได้ยี่สิบแปดครึ่งด้านนี้ยาวมาก นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นด้านนี้ยาวมากเรายี่สิบแปดครึ่งเราต้องจัดเข้านะคะ นี่วิธีการจัดเข้า อันนี้คือด้านข้างนะคะ คือเส้นด้านข้าง ค่ะ เราก็จัด จัดแล้วก็ดึงเข้านะคะ เราวัดดูอีกทีนะคะว่าด้านนี้ได้เท่าไหร่ วิธีสานมันไม่ไม่ยากเลยนะคะแต่ว่าจะใช้เวลานานหน่อยในการจัดนะคะในการจัดในการดึงแต่ละด้านให้เขามีความยาวและความกว้างเท่ากันนั่นเองนะคะคือวัดขอบปากแล้วก็ดึงไล่ดึงไล่จัดไล่ดึงไล่จัดอยู่แบบนี้นะคะเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะได้ด้านที่แบบ เท่ากันนะคะ ทุกด้านต้องได้ยี่สิบแปดเซนนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดึงของแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะคะในการดึงของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันบางคนก็จะได้ขอบอ่าไซส์นี้อาจจะอาจจะสานได้ขอบปากอาจจะได้ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อันนี้ก้นของเราได้ ยี่สิบสามครึ่งนะคะ เราก็จะไล่จัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ความยาวก็ยาวมากแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะพามาเก็บขอบนะคะแล้วก็ เก็บขอบตะกร้าแล้วก็ใส่หูนะคะจะเป็นหูเปียนะคะหูเปียสี่เพราะว่าลูกค้าอยากได้ทรงหูเปียสี่นะคะไม่อยากได้เปียสามนะคะแล้วก็เราก็จะพามาเปียเส้นแล้วก็เก็บขอบใส่ให้เรียบร้อยนะคะดูว่าจะเป็นออกมาเป็นทรงไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะก็ไปจัดไปดึงเรื่อยๆนะคะให้เขาได้ อ่ากว้างกว้างยาวเท่ากันทุกด้านนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ